ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะมาใคร่ครวญพระธรรมสดุดีบทที่ 22 ด้วยกัน ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว นี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิด มาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิ์อำนาจ และความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งอยู่ในพระวจนะแห่งชีวิต และความหวังของพระองค์ พระบิดา เราเข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น มาด้วยอารมณ์ที่ผสมปนเป เต็มไปด้วยความต้องการและความกังวลหลายอย่าง ขอพระองค์ประทานสันติสุขอัศจรรย์ และขอสงบจิตวิญญาณเรา ขณะที่เราเข้ามาพักในการสถิตของพระองค์ในคืนนี้ด้วยเถิด สดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 กล่าวว่า พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย เหตุใด พระองค์ทรงเมินเฉยต่อการช่วยกู้ข้าพระองค์ และต่อถ้อยคำคร่ำครวญของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลในเวลากลางวัน แต่พระองค์มิได้ตรัสตอบ ถึงเวลากลางคืน ข้าพระองค์ไม่มีความสงบเลย ถึงอย่างไร พระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ ผู้ประทับเหนือคำสรรเสริญของคนอิสราเอล เราสามารถเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมากับพระเจ้าได้แค่ไหน เราต้องซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ใช่หรือไม่ และอธิษฐานอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย หรือเราสามารถเทใจทั้งหมดออกมาได้ในเวลาที่เรารู้สึกว่า พระเจ้ากำลังทำให้เราผิดหวัง กษัตริย์ดาวิดครั้งหนึ่งเคยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานว่า พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย และแม้แต่พระเยซูเองก็รู้สึกเป็นอิสระพอที่จะร้องถ้อยคำเจ็บปวดเหล่านี้ออกมาได้ ขนาดอยู่บนไม้กางเขน ดาวิดใช้คำอธิษฐานเทความเจ็บปวดของพระองค์ให้พระเจ้าฟังอย่างอิสระ ท่านบรรยายถึงความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จากการโดนดูถูก เกลียดชัง ถูกล้อมรอบด้วยอันตราย และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย พระองค์วิงวอนขอพระเจ้าให้หยุดนิ่งเฉย และเร่งเข้ามาช่วยพระองค์ไวๆ แต่ดาวิดไม่ได้หยุดอธิษฐานเพียงเท่านั้น หลังจากบอกเล่าสถานการณ์ทุกอย่างให้พระเจ้าฟังแล้ว ดาวิดใช้เวลาระลึกถึงและเทิดทูนทุกสิ่งที่พระองค์รู้ว่าเป็นความจริงเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ ผู้ประทับเหนือคำสรรเสริญ พระองค์ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ เข้ามาและเปิดหัวใจของคุณอย่างตรงไปตรงมากับพระเจ้าในคืนนี้ เหมือนที่ดาวิดกระทำให้คุณทำสิ่งนี้ด้วยความถ่อมใจ และเชื่อวางใจในความดีงามของพระเจ้า เพราะพระองค์คือกำลังของเรา และพระองค์ควรค่าแก่การสรรเสริญเสมอขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยการหายใจออกยาวๆ และช้าๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่เราสามารถเปิดอกกับพระองค์ได้จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนอยู่ในพิธีกรรม ดังนั้น ในเวลาแห่งความเงียบสงบนี้ เราขอมอบความคิดและคำถามต่างๆ ที่อยู่ในใจเราให้กับพระองค์จนหมดสิ้นข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเตือนใจเราในเวลานี้ ถึงเหตุผลทั้งหมดที่เราต้องวางความเชื่อของเราไว้ในพระองค์ แม้กระทั่งขณะอยู่ในความท้าทายต่างๆของชีวิต โปรดเปลี่ยนความกลัวของเราให้เป็นความเชื่อ และความกังวลให้เป็นการนมัสการในค่ำคืนนี้สดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 23 กล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงห่างไกลเลย ข้าแต่องค์อุปถัมภ์ ขอทรงเร่งรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ให้พ้นจากดาบ ช่วยชีวิตข้าพระองค์จากเขี้ยวสุนัข ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากปากสิงห์ และทรงช่วยข้าพระองค์จากเขาของเหล่ากระทิงป่าด้วย ข้าพระองค์จะบอกเล่าพระนามของพระองค์แก่พี่น้องของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชุมนุมชน ท่านผู้ยำเกรงพระยาเวห์จะสรรเสริญพระองค์ ท่านผู้เป็นพงศ์พันธุ์ของยาโคบเอ๋ยจงถวายเกียรติแด่พระองค์ ท่านผู้เป็นพงศ์พันธุ์ของอิสราเอลเอ๋ย จงเกรงกลัวพระองค์ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์คือกำลังของเรา เป็นผู้ช่วยกู้อันเข้มแข็ง ดีเหลือเกินที่รู้ว่าพระองค์อยู่ใกล้เรายิ่งกว่าความมืดทึบ ที่บางครั้งเรารู้สึกว่ามันบีบล้อมเราเข้ามา ไม่ว่าอันตรายหรือปัญหาใดๆ ที่เราจะต้องเจอ เรารู้ว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งเพื่อการดีของทุกคนที่วางใจในพระนามของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน